เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณยศ คุรุกิจโกศล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ให้การต้อนรับดร.เสนาะ อูนากูล อดีตนายกสภามหาวิทยาลัยบูรพา และประธานคณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ในโอกาสที่เข้าเยี่ยมชม และติดตามการดำเนินงานของศูนย์ EEC Automation Park คณะวิศวกรรมศาสตร์ จากนั้นดร.เสนาะ อูนากูลพร้อมคณะได้เดินทางไปยังอาคารวิจัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา คณะแพทยศาสตร์ เข้าเยี่ยมชมศูนย์ AI Hospital โดยเป็นการนำระบบ AI Laboratory มาใช้ในการตรวจวิเคราะห์ภายในห้องปฏิบัติการแบบอัจฉริยะ โดยเริ่มตั้งแต่ติดบาร์โค้ดที่หลอด และทำการตรวจวิเคราะห์ พร้อมแสดงผลโดยอัตโนมัติ ผู้ปฏิบัติงานเพียงแต่เจาะเลือดเท่านั้น รวมทั้งได้ชมการพัฒนานวัตกรรมการจัดยาสำหรับผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือเรียกว่าระบบ Robot Pharmacy ทั้งนี้การเยี่ยมชมดังกล่าว เป็นการเยี่ยมชมความคืบหน้าของโครงการในมหาวิทยาลัยบูรพา ที่ผู้บริหารและบุคลากรร่วมกันพัฒนาให้เป็นมหาวิทยาลัยหลักใน EEC ซึ่งเป็นการยกระดับมหาวิทยาลัยที่ร่วมงานกับ EEC HDC ในพื้นที่ขึ้นเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อีกทั้งเป็นการพัฒนาสมรรถนะและศักยภาพของบุคลากรให้สูงขึ้น เท่าทันการรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยมุ่งผลงานที่เป็นรูปธรรม อันจะเป็นพลังในการพัฒนาบุคลากรในการสร้างความก้าวหน้า และการสร้างประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยและประเทศชาติ ในการขับเคลื่อนพัฒนามหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งสู่เป้าหมายให้เป็นมหาวิทยาลัยหลักใน EEC ที่เป็นศูนย์กลางแห่งภาคตะวันออกต่อไป